โอ้ ยายน้อยเฮ็ดหยังนี่
บายแจ่ว
ว้า เฮ็ดให้เบิ่งเด้อ ตาแซ่บวะ
เอากับข้าวก่อน
คือสิเอาคำใหญ่แท้ คำนี้ก็พอละละ
ย่านบ่อิ่ม
โอ้ ยายน้อยคือกินหลายแท้วะ พู้น
แจ่วบอง
ตาแซ่บแท้วะ ป๊าด ติโถ แจ่วบองก็แซ่บแซ่บ เฮ็ดเองบ่นี่ นึกว่าซื้อเอา
เองเนาะ
ป๊าด แมงวันก็เริ่มมาแล้ว โอ้ย กลืนน้ำลายเอียกๆ เลยว่ะ
เบลล่ะ เบลล่ะ
ป๊าด ยายน้อย ข้าวเบิดติ๊บก็คักกินแบบนี้
เอาเจ้าบักเจียม เจียมมา
คอหดจูลูปานอึ่งเผาแล้ว
ถ่ายผม